สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยกับผมเจ้าชายชี้ชัด วันนี้เราจะมาชี้ชัดในสนามเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกันครับ วันนี้มุ่งประเด็นไปที่จังหวัดหนองคาย หรือว่าเมืองหนองไผ่ ชื่อเดิมนี่นะครับ ซึ่งจังหวัดหนองคายเนี่ยกินอาณาเขตไปไกลมาก แต่วันนี้ถูกตัดทอนออกไปเป็นจังหวัดบึงกาฬ สถานที่ก็เหลือน้อยลงบ้างนะครับ และที่สำคัญนะครับ จังหวัดหนองคายถือว่าเป็นเมืองหน้าด่าน เชื่อมโยงระหว่างเวียงจันทร์กับ ประเทศไทย ผู้คนสัญจรไปมากมายครับ เอาละครับ เรามาโฟกัสกันตรงนี้เลยนะครับสำหรับหนองคายนะ ซึ่ง ครั้งนี้เพื่อไทยส่งคุณวุฒิไกรช่างเหล็ก ซึ่งเป็นคนที่ทำธุรกิจนะครับ นำเข้าส่งออกและก็ให้ความสนใจเรื่องดอนเกาะแก่งต่างๆในแม่น้ำโขงนะฮะ และก็ถูกผลักดันขึ้นมาเป็น นักการเมือง เคยเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายครับ วันนี้หลายๆคนเรียกว่าเสี่ยแอร์นะฮะ ถูกดันขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งที่จะลงสนามเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย จากพรรคเพื่อไทย จับได้หมายเลข2ครับ จะต้องไปสู้กันกับคนเก่าคนแก่5สมัยด้วยกัน นะคุณยุทธนาศรีตบุตรนะครับ ครั้งนี้ เอาละ เจ้าชายก็ยังมุ่งประเด็นไปที่ การพัฒนา รวมไปถึงภาครัฐบาลด้วย ปัจจัยต่างๆที่เจ้าชายจะชี้ชัดว่าทำไมถึงมุ่งไปที่หมายเลข2ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยจะได้รับเลือก เป็นตัวแทนของชาวบ้านเข้ามาพัฒนาจังหวัดหนองคาย และจะได้นั่งตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายในวันที่1ธันวาเขาเรียกว่าวันที่1กุมภาพันธ์นะไม่ใช่ธันวานะฮะกุมภาพันธ์เนี่ย แน่นอนครับ 1เพื่อไทยเป็นรัฐบาล 2อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรซึ่งเคยทำเศรษฐกิจให้ประเทศไทย ทำให้พ่อแม่พี่น้องฐานรากในประสบความสำเร็จ มีเงินกองทุน มีแรงสนับสนุน สินค้าโอท็อปนะครับรวมไปถึง30 บาทรักษาทุกโรคอื่นๆนะอันนี้เราพูดถึงปัจจัยหลักก่อน ทำไมถึงจะเป็นผู้ชนะนะครับไม่งั้นชี้ชัดไปมั่วๆเลยท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจเอ้ยอย่างนี้ใครก็พูดได้ มันต้องมีปัจจัยด้วย ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรจะลงไปช่วยปราศัย ช่วยผู้สมัครหมายเลข2คุณวุฒิไกรช่างเหล็กเนี่ยนะครับรัสเซียแอร์เนี่ยครับ ไปพูดไปจากับชาวบ้านให้เข้าใจนโยบายให้เข้าใจการพัฒนาให้เข้าใจเรื่อง เศรษฐกิจ ภาคประชาชนจนถึงระดับประเทศเลยทีเดียว และก็สนับสนุนหมายเลข2นี้เจ้าชายจึงชี้ชัดไปว่าถึงจะ ลงครั้งนี้เนี่ยนะฮะเพื่อไปชิงกับอดีตแชมป์ทั้ง5สมัยนี่นะครับ ยังไง ก็เป็นเรื่องใหญ่และเรื่องยาก แต่ยังไงเสียนะครับ วันนี้คนที่ทักษิณลงไปแล้วเนี่ย เจ้าชายบอกเลยนะมั่นใจ ว่าคุณวุฒิไกรช่างเหล็ก สวมเสื้อเพื่อไทยหมายเลข 2 จะเป็นผู้ชนะได้นั่งตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หนองคายแน่นอนครับ